คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คุณผู้ชมเมื่อนี้แอดพาคุณผู้ชมมา หาคุณตาทองสุขนะคะ เพราะว่าคุณตาทองสุขเมื่อนี้แล้วว่าจะ ย่ำโค้งสุดท้าย
เอา
อืม
ได้ยินเอ๊ะวันนี้มาเสียงเพียง
แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้
ที่เทศได้ฟัง แล้วฟังเทศได้บ่
อยากได้แต่เลขพ่อ
บ่ฟังเทศ แต่ในว่าราคะกันหาหลายพวกโลภอย่างนี้ละ
มีอยู่พ่อมันมีอยู่ขั้นสั้นไปบวชแล้ว
บวชนี้จากพระยาธิบดีบ่
อืม
ที่พระไปนั่งที่ อยู่วัดเดี๋ยวสุเสียหยาวัดเนาะ เขาก็ได้
มา
ว่าเขาก็ได้บวชเป็นหลวงปู่ก็ได้ไปนั่งที่
ครับ ครับ
โอ้
มันไปเสียหยาแล้วสู้ตัว
ย
บอกแล้วบ่กินเนาะอยู่วัดเนาะไปบ่เฝ้าบวช
ค่ะ
อืม
บ่ไปซ้ำเนาะ
ว่าอยากบวชดอกพ่อ
บวชบ่ได้
บวชบ่ทันได้
พ่ อเมื่อนี้มาตามสัญญาแล้วดิ
ที่
วันที่29
โอ้ยไปทำที่มา
บ่
ก็ออกทั่วประเทศแล้ว
อืม
บุญดินสอบ่อยู่มา
เอามาอยู่ครับ
สมุดดินสอเอามายุตตาจ้าตา
ที่บ่ตัวเก่าบ่เคยเอาไปแล้วนะ
ตัวเก่าสิให้คุณตานี้ เน้นให้ตัวใดแน่จ้าตัวเด่นเด่น
ถ้าเอาสมมุติกันเรื่องลง
ค่ะแม่ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้เองค่ะ
บ่ถึงมันจะหามรถ
ครับ
ค่ะมื่อนี้มาย้ำโค้งสุดท้าย
ครับ
อันนี้เป็นพวกเจ้าว่าก่อยเขาไม่ได้บอกยกเสีย
จ้า
ครับ
เดี๋ยวไม่ช่วยหามก่อยว่าช่วยกันรถมันก็เจ็บเหมือนกันตัว
โอ้ยบ่สัวดอก
กันนี่หามไปบ่เจ็บเนาะ
ครับ
เอาพ่อ
นี่มาซัวเด้อ ง่ายๆเนาะ
เอามื่อนี้คุณตา
เมื่อนี้เอาตัวเนียนพ่อเอาตัวเนียนเลย
นี่เลยนี่เลย
บ้ง
ลักเลขประวัติเลข
ค่ะ
ประวัติเลขที่บอกมาเนี่ย เข้ามา40งวดไม่เคยผิด
ครับ
วงกลมให้พร้อมเด้อพ่อเด้อ
มันจะตัวให้บ่ กันตัวร่วมกันเด้อ
มันก็บ่แน่แล้วเนาะคุณพ่อมันบ่มีหักเนาะ
โอ้ยมันฝรั่งมันไม่หัก
ค่ะผิดถือกับ
ตรวจ บ่อ่านหมด ไป เดี๋ยว
แบ่งปันแต่ละสำนักเหรอพ่อ
ใช่ใช่
หามีผู้
ฉันไม่เชื่อบ่ด่าเพิ่น
นี่ล่ะพ่อนานี่นานี่ถูกแล้วนะ
เขียนได้พ่อนั่น
นี่บ่ เจอบ่ด่าเพิ่นเด้อ บ่ถือเลยหันบ่ถือจักตัว
อืม เอาของคุณพ่อแล้วค่อยแม่น
เจ้าจะไปรับสำนักไหนมันเสีย ผู้ใดสืบเจ้าไปน้ำผู้นั้นผู้ใดบ่สืบเจ้าก็บ่ไปบ่
ครับ
ค่ะ
จบ
แม่นอยู่
แต่แล้ว มันบ่สืบเลยจะไปหาหลายปานเลขร้อยตัวเก็บมันหมดแล้วเจ้าไป แม่นบ่
ครับครับ
เอาละเอาละจบ มาชัวไปดิถึง
เอามื่อนี้มาย้ำโค้งสุดท้ายจ้าคุณตา
ไม่ใช่ผู้การประวัติเด้อสืบที่สมงวดวัดฝาก
ครับ
มันจริงหรือไม่จริง นะ เคยบอกว่ามันคิดหูคิดตาคนสมมติ
เอาตัวเด็ดเด็ดรถพ่อ
เขาเรียกว่าหลักเลข ปิดหูเลยมุกจ้าหมดหลังเลขมันจะออก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาคู่ให้ เนี่ยบอกว่ามันแม่นที่มันมาด้วยกันเนี่ย
ครับ
การเห็นที่บ่พวกเจ้า การเห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวไปหาไก่แล้วเรียกอ่ะ
ครับเอาของคุณพ่อนี่ละครับ
ไม่ให้จะบ่บ่ให้บ่
อืม
ตัวเล็กจุดจะมาแห้งเนี่ย เห็นบ่
ตัวใดจุดหลายตัวนั้นมาแห้ง
นี่นั่นมันไงหาหลายสำนักหลายเรียก
ครับ
ตัวเล็กบ่จุดมันซื้อมันนะ นี่นี่มันไง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวปกปก
01 02 71 72
ซื้อเอาอยู่ได้ นี่มาหลายสำนักหลาย
74 76
วงกลมมาในพ่อ
ตัวใดเด่นจ้า
ตัวได้เด่น
อยู่นี่แม่มัดเชื่อรถ นี่บอกกักมันอะไรตัวว่ามันตำมกอกที่มกหู เสียเจ็บให้มันมานี่9 8 3 5เรียกตายของเจ้าบ่เรียกดับ้
โอ
บ่จุดเลย
9835เลขตายเลขดับ แม่นบอกคุณตา
บอกคนนี้เนี่ยของเจ้าว่า
ค่ะ
ครับมีเก้ามีสาม
8ของมันน้ำเรื่องมา
เอาแปดคือมีจุดอยู่หรอพ่อคือว่าตาย
ธรรมดามันตายมันจะขอมานำฟันมาขึ้น
ครับ เลยขอมานำแน่ตี
โอ
เดี๋ยวเสียดเดี๋ยว้จัดหน่วย
มัน เลยตายแค่เก้าแค่สามแค่ห้า
นั่นแหละ
9กับ3กับ5เลขตาย
แปดขอมานำอยู่เลยมีจุดอยู่
เดี๋ยวเสียจัดคู่เลย8มาหยัง
ครับ แปดมาหยังบัดนี้พ่อ
มากับหยัง8มากับ7มากับ6
6 4เรียกกัน เรียกกัน
โอ้ตัวกัน
ถึงแล้วล่ะ
ตัวกัน
พวกแกมาลำไรเรียก
ค่ะ
จบ มัดตัวนี้เรียกใคร เรียกมาจบมาลงซื้อ ที่ไหน ไม่มาเลยกันลูกเขียน หามาไม่แน่
ไม่มาด้วยกันไม่มานำกัน
ไม่มานำกันอาจจะมากัน
ไม่มานำกัน
อาจจะมา
ไม่แน่อาจจะมานำกัน
แล้วจบ
แม่นบอตา
เมื่อเรียกก็ไม่หาหรอก เจอสิกัน มันชอบเขียนหนังสือเร็วไป ห้ามเล่นการพนัน
ห้ามเล่นการพนัน สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้น พ่อ
มันผิดกฎหมายตัวเองแบบนี้
ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สำหรับรัฐบาลเนาะ
ครับ
ชื่อรัฐบาลพ่อจบ
ครับ
ชื่อเรียกรัฐบาล
ครับ
จะไม่ได้ขายดิ
ครับ
เว้ยนั่นคือนี่ก็น้อยพ้นกระดาษจอ
ครับ
พ่อใจคอย จบ
จบแล้ว
เอาไปแจกกัน
ที่มีข้าเจ้าสังสรรค์ปีใหม่
เอาเงินอีก มีกระเวน โอ้จากสำนักจะไม่ถูก
ค่ะ
ไม่ถูกเลย ไม่ถูกสเปคพยตาสุด ไปเอาจังว่าเจ้าสำนักเลยมาถามข่อย
โอ้พี่น้อง FC มีเสียงเพลงเด้อค่ะเด้อ คลิปแอดเมื่อนี้อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใด
คนนี้เราบ่เป็นหาตามผู้อื่นมันยังเสียโง่เขา
ครับ
เนี่ยเสียโง่เขามากพวกท่านแล้วไปถามเขาไม่ละห่วย อันนี้บอกเสียงวดก็ นะ ข่อยบอกมันคิดหูคิดตาข่อยสมมติ
เอา
เขาเรียกว่าหลักเลข
ตัวเด็ดเด็ดรถพ่อ
ปิดหูเลยมุกจากหมดหลักเลขมันที่ออก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหาคู่ให้ เมียบอกว่ามันแม่นที่มาด้วยกันเนี่ย
ครับ
กายเห็นดีบ่พวกเจ้า กายเห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวไปหาไก่แล้วเรียกอ่ะ
ครับเอาของคุณพ่อนี่ละครับ
ไม่ให้จะบ่ให้บ่
อืม
ตัวเล็กจุดจะมาแห้งเนี่ย เห็นบ่
ตัวใดจุดหลายตัวนั้นมาแห้ง
นี่ได้มาไงหาหลายสำนักหลายเรียก
ครับ
ตัวเล็กบ่จุดมันซื้อมันนะ นี่นี่มันไง
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวปกปูซื้อเอาอยู่ได้
01 02 71 72
นี่มาหลายสำนักหลาย
74 76
วงกลมมาในพ่อ
ตัวใดเด่นจ้า
ตัวได้เด่น
อยู่นี่แม่มัดซื้อรถ นี่บอกกักมันอะไรตัวว่ามันตำมกอกที่มกหู เสียเจ็บให้มันมานี่9 8 3 5เรียกตายของเจ้าบ่เรียกดับ้
โอ
บ่จุดเลย
9835เลขตายเลขดับ แม่นบอกคุณตา
บอกคนนี้เนี่ยของเจ้าว่า
ค่ะ
ครับมีเก้ามีสาม
8ของมันน้ำเรื่องมา
เอาแปดคือมีจุดอยู่หรอพ่อคือว่าตาย
ธรรมดามันตายมันจะขอมาน้ำฟันมันขึ้น
ครับ เลยขอมานำแน่ตี
โอ
เดี๋ยวเสียเดี๋ยว้จัดหน่วย
มัน เลยตายแค่เก้าแค่สามแค่ห้า
นั่นแหละ
9กับ3กับ